เอาลุกเลยลุกเลยลุกเลย รบกวนหน่อย อ่ะพี่ลุกเลยครับเช้าแล้วเนี่ยคนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย พี่ต้อง คอยบอกเขา เนี่ยถ้าเกิดต่างชาติถ่ายรูปไปแล้วมันดีไหมล่ะ เก็บเลยเก็บเลยเหล้าโอ้โหเต็มไปหมด อ่ะพี่ตื่นเลยครับตื่นเลยครับ
เว้ยกทมก็มาแล้ว
ตื่นเลยตื่นเลยตื่นเลย
กทมก็มาแล้ว ก็จะกวาด ลุกก่อน
ตื่นตื่นตื่น
กวาดแล้วลุกกทมก็มา น้องก็ทำงานอยู่ไหน
เข้าไปนอนด้านในครับ